สวัสดีครับ นี้เจมส์ MG นครหลวงสาขานครปฐมนะครับ วันนี้เจมส์จะมารีวิวรถกระบะนะครับ ตัวนี้เป็นตัวใหม่ครับ ปี 2021 New MG Extender นะครับผม ตัวที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้จะเป็นตัว 4 ประตูยกสูงนะครับ เกียร์ออโต้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่ามีอะไรที่เปลี่ยนไปจากเดิมมั่งนะครับ เริ่มจากตัวกระจังหน้านะครับ ตัวนี้กระจังหน้าจะเป็นโครเมียมนะครับ เป็นลายเส้นขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็มาดูต่อมาไฟนะครับ ไฟตัวนี้จะเป็นไฟ LED นะครับผม ไฟวิ่งกลางวันนะครับ แล้วก็เป็นไฟเลี้ยวด้วยนะครับ ถัดมาด้านล่างตัวนี้จะเป็นไฟหลักแล้วก็ไฟสูงนะครับผม ตอนนี้เขาย้ายมาอยู่ด้านล่างนะครับ เพื่อไม่ให้แยงตาเวลาขับขี่บนท้องถนนนะครับนี่ครับนี่จะเป็นลายล้อแม็กใหม่นะครับ ขอบ 18 นิ้วนะครับ เป็น bi-color นะครับ นี้จะมีสัญลักษณ์นะครับดิสเบรก4ล้อนะครับ ตัวนี้ยกสูง มีระบบ iSmart นะครับมาดูกันนะครับ จะสังเกตง่ายๆ คือตัวยกสูงของเราจะเป็นระบบดิสเบรก4ล้อทั้งหมดนะครับผม ตัวนี้จะรองรับน้ำมัน B20 ได้แล้วนะครับ ด้านฝาท้ายนะครับ ตัวนี้ออกแบบดีไซน์ใหม่นะครับผม จะมีชุดแต่งมาจากโรงงานเลยนะครับ เป็นฝาครอบปิดท้ายสีดำจะสวยมากนะครับ ไฟท้ายก็จะเป็นไฟท้ายแบบ LED นะครับ นี่ครับ ไฟท้ายแบบ LED ด้านท้ายก็จะมีกล้องมองหลังให้พร้อมเลยนะครับผม นะครับ ถ้าเพื่อนๆมองจากระยะไกลๆนะครับ คันจะใหญ่มากนะครับตัวนี้ เดี๋ยวเราลองไปดูภายในกันนะครับผม เห็นไหมครับ ภายในนะครับจะเป็นเบาะหนังสีทูโทนนะครับ อันนี้ออกแบบดีไซน์ใหม่นะครับผม พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะครับ หน้าจอ 10 นิ้วเหมือนเดิมนะครับ แอร์ออโต้นะครับ ตัวนี้จะเป็นเกียร์ออโต้นะครับ 6 speed นะครับผม สิ่งที่เปลี่ยนไปจากเดิมก็คืออย่างที่หลักๆ ก็คือเรื่องสีเบาะนะครับ สีเบาะจะเป็น two-tone เลย แล้วก็ลายเบาะตัวนี้จะเป็นลาย Kevlar ด้วยนะครับ จะดูสวยขึ้นนะครับ ดูสวยขึ้นนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวขับ 2 ตัวท็อปนะครับ มีปุ่มสตาร์ทให้เรียบร้อยแล้วครับผม เดี๋ยวเราลองมาดูด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นเบาะสี two-tone เหมือนกันนะครับ มีช่องแอร์หลังให้นะครับ แล้วก็ ที่ชาร์จไฟ 12 โวลต์นะครับผม ตัวนี้ เดินทางไปไหนมาไหนสามารถชาร์จไฟได้เลยนะครับผม ด้านหลังใหญ่มากนะครับผม เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆ ถ้าอยากเห็นรถตัวจริงนะครับ โทรเข้ามานัดดูรถตัวจริงได้นะครับ เบอร์ 0925452223 นะครับผม เซลล์เจมส์นะครับ ยินดีให้บริการนะครับผม พร้อมโปรโมชั่นดีๆนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ